ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ของแท้ทั้งหมดนะคะ ที่เรามีนะคะเป็นคอลเลกชันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น
สกุชินะคะเป็น
อ๋อเดี๋ยวมาโชว์ข้างๆกันนะ นี่ นี่นะคะ
สกุชินะคะ
ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น soft roll bag นะคะ slow มากนะ นี่นะ ก็ไม่ slow นะคะ ก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายว่า อันนี้นะคะเป็นของแท้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเค้กนะคะของ เอ อี ดี นะ
อันนี้ก็เค้กเค้กของนี้ค่ะ
คะ ถ้ามืดก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราหาที่มืดนี่ตรงนี้สว่างสุดแล้วนะคะ นี่นะคะ โซมากเลยนะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่เป็นโบ แล้วก็เป็นป้ายนี้ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะไม่มีไม่มีอะไร อันที่สามค่ะ ก็จะเป็น I love Peach ค่ะ ที่มันเป็นถุงเขียนว่า
I love Peach.
I love Peach Big อะค่ะ
I love Peach Peach.
นั่นแหละค่ะ
I love Peach Peach.
ก็ วันนี้เรามาเร็วไปเร็วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นครัวซองของอีลิค่ะ นี่นะก็ slow ค่ะ slow มากเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นอักษรจีน อันนี้ด้านหลังค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็ไปดู ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น
ว้าวว้าวว้าว
ตัว ถ้วยอีกนะ เราขอไม่ให้ดูแพ็กเกจนะคะอันนี้ ถ้าเห็นก็คือเห็นไปเลยนะคะนี่ ดู slow นะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันค่ะ ชิ้นต่อไปนะ นี่นะคะเป็นชิ้นต่อไปนะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่เมื่อกี้เงียบนะ พอดีลูกค้ามาค่ะ สโลมากเลยนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปเป็น I love Peach ไม่ใช่ ก็เป็นมินิพีชของดี ทำให้แบบ basic bag นะนี่เห็นไหมนี่ basic bag ชิ้นต่อไปเป็น ซาลาเปาของคิวตี้ นะคะ มีสติกเกอร์นะเราขอเปลี่ยนซองนะคะเพราะว่า แบบอันนู้นมันยับหมดแล้วนะคะก็เลยเปลี่ยนเลยนะคะชิ้นต่อไปก็จะเป็นปลาไทยกินะคะถ้าใครรู้นะคะว่ายี่ห้ออะไรก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะ อืมนี่ค่ะ ของรุ่นใหม่นะก็ไม่ค่อย slow แล้วนะคะหรือว่าพูดง่ายๆว่า slow แต่ slow นิดเดียว ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น อ่านี่นะคะ โลมิเนียนมีนะคะแท็ก นะ นี่ค่ะ ก็ slow อยู่ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่ค่ะโมจิเซลเป็นแบบนี้ ได้นะคะ ก็หอมกลิ่นนมมากเลยนะนี่ก็เป็นตัวกล่องมันนะคะ ก็เราเก็บเอาไว้อยู่นะคะ ก็ชิ้นต่อไปค่ะก็จะเป็นโมจิเซลอย่างนี้นะ
ไม่ใช่แค่
สโลมากอยู่นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวเราออกมาให้ดู แล้วก็มีเป็น เปาเชนนะ สวยมากเลยอ่ะ หนึ่งสองสามตรงนี้นะคะก็จะมี สวยมากเลย ก็มีตำหนิตรงจมูกด้วย ก็ เป็นตำหนิ
พี่คนนั้นไม่ดู
สโลมากเลยนะคะ ก็ นี้ก็เป็นกลิ่นเมลอนนะ ก็มีกล่องเหมือนกันนะคะก็กล่องเหมือนกันเลยก็เพราะว่าไอ้ตรง สีเฉดตรงนี้มันก็ จะแตกต่างไป เป็น กล่อง นะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็ตรงนี้น่ารักมากเราชอบมากเลยนะคะนิ่มด้วยแต่ว่ามันมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะ ชิ้นต่อไปเป็นครัวซองของคาโกริเอะนะคะ ที่มันไม่มีแท็กเพราะว่าเราซื้อสายนี้นะคะ
ต่อไปอันนี้เลย
มาเปลี่ยนค่ะเพราะแท็กมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กระเป๋าตังค์ก็ไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ของวันนี้ก็ มีสกุชชี่ทั้งหมดแค่นี้นะคะก็ถ้าใครรู้นะคะว่าปลาไทยากิยี่ห้อนี้นะคะของอะไรก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะมันไม่ค่อยสโลว์นะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะเยน่าฝากเร็ว
กด subscribe กดแชร์
<laughs> เยน่าพูดไม่ออกเลยนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย